แล้วเขาส่งจดหมายแบบเขียน เราอยากจะเขียน ก็เขียนจดหมายไม่เป็น นอนคิดถึงเขาในวันเพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองไกลเพราะเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกลก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนช้ำลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา นอนคิดถึงเขา ในวันเพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองไม่เพราะเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนช้ำลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา
ขอบคุณอาจารย์สุทินนะครับ ครับ พี่เหลือเชื่อไหมว่ามือกลองเนี่ยเกิดไม่ทันเพลงนี้
อ่ะ
มือกลองผมน่ะเกิดไม่ทันเพลงนี้
ผมผมเห็นนะผม นี่ผมนอนไม่หลับผมเปิดไปเห็นเห็นเห็นช่องไลฟ์ TikTok อยู่นะไอ้คนเนี้ยมือกลองเนี่ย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 
อ่า อ่า
ไอ้ไอ้เต๋าไอ้เต๋าชื่อมัน
ฮะ ตาตอนเกิดมาไม่โกนกรีดมันว่าเนี่ยตา
<laughs>
ตามีอยู่ซ้ำนี่ เออ
เออ
โอ้เสียงมวลมวลนี่แหละมวล
จ้าขอบคุณครับ
เสียงเป็นไง
น้องโซเฟียผมผมเห็นในในรายการเอ๊ะคล้ายๆ
เคยเห็นที่ไหน
แมนมันไว้ล่ะ
แมนจ้ะฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อย ลูกครึ่งอังกฤษไทย
เฮ็ดจังไดยังสิได้เป็นฝรั่งว่าเฮานะ
อุ้ย
ห่วย มีอย่างเดียวเด้อไอ้
เฮ็ดจังไดครับ
โทษนะครับ ตายเราเกิดไม่เฮา
เอาวะ
เอาคือวางสั่นบ่เอาดอกอย่าเว้าเรื่องตาย
ข่อยคือกันตั้งแต่ยางเขาวัดข่อยบ่เบิ่งจักเสือทางนี่
เอา เป็นหยังครับ
ข่อยย่านตาย
หนีบ่พ้นหรอก
เป็นยัง
จะไปเบาเรื่องจะไปเบาเรื่อง
ใส่บอกเรื่องดีเอาต่อไปเพลงผู้ใดครับ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นรุ่นพี่ครูแบ้เดี๋ยวครูแบ้จะมาร้องสู่ฟัง
เอาครูแบนนี่ใคร
อ่ะตอนนี้นะครับกับสบู่สมุนออนนะครับผู้ให้การสนับสนุนไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่
ครับ
ผมขออนุญาตไปหลังไปที่ก่อนเด้อ
กับ ไปเห็นอย่างยูหันผู้ใดยูหัน
ไปยังมันนี่
ฮะ
สิไปหาไป
เอากระสิมีเดี๋ยวผมไปสมัครกับบอสโจก่อน
เออ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้เสียง
เอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณเหลือเฟือ
พี่เหลือเฟือนะครับขอบคุณครับที่มาร่วมสนุกร่วมแจมเอาไว้ไม่ไปตรงนี้กันได้ไอ้ไม่ไปตรงนี้กันได้เป็นกล้อง
ครับผม
เออกับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนนะครับวันนี้มาชุดพิเศษมาฝากพี่ฝากน้องหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะครับวันนี้มาให้กับพี่กับน้องหนึ่งก้อนราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทนะครับบวกก้อนน้อยเซตนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ขอเพียงร้อยท่านร้อยชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยใน
น้อง
เพียง
ราคาเพียงหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
ๆร้อยบาท
เออเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับพี่น้องครับหนึ่งก้อนราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทเป็นสบู่สมุนไพรแท้หอม
อ่า
ฉีด
หอมหอมคักหอมแน่
รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็ก
เป็นอันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อุ๋งอิงใส่ตู้เย็นไว้
อันนี้เป็นขนาดทดลองใช้
อืม
เอา
ต้มไก่
เอา ใส่ไว้ให้ยัง
ไปยังไปยังก็ใส่ตู้เย็นไป
เอาถามนั่งถามนั่ง
โอ้ย พ่อ
<laughs> บอกเลย
มันเป็นความหลังแล้ว
เออ
มันเป็นความหลังว่าพี่น้องเขาหลายผู้หลายคนอยากรำลึกถึงความเก่าความหลังเห็นว่าน้องโซเฟียหนึ่งร้องเพลงเก่าๆเลยเห็นว่าเออเพราะนั้นพี่น้องเขารำลึกถึงความเก่าความหลังเพราะนั้นอุ้งอิงก็เอาใส่ตู้เย็นไว้คือกันนี่
เออ
อืม
นะครับใส่ตู้เย็นเพื่อที่
กระพน กระพนมาคือเก่า
มาถูแล้วมันจะเย็นดีอุ้งอิงว่าเนาะลูกเนาะเราถูแล้วมันจะได้เย็นสบายด้วยนะครับเอาแต่ตอนนี้เราจะแจกฟรีบนเวทีให้พี่น้องในหูจักนะครับของความกลิ่นหอมไปยังไงเราวันที่นี่จังสี่พี่
จะ แจกฟรี
เอา
แล้วมีมี
น้องจังสี่ไหนฮะ
โซเฟียไปแจกสบู่กับพ่อยุทธลูก
จำนวน เอออันอันอันนี้เปิด
ใช่ เอาน้องโซเฟียมาจากสบู่
เปิดจังหน่อยได้ป่ะ
ส่วนบนเวทีเราจะให้พี่อุ๋งอิงขับร้องเพลงเอาเพลงไหนลูกสั่งได้เลย
เออ
จ้า
ให้ลูกสาวแจกช่วยเออไปละ
พี่น้องของมาหาบ่ได้ไหม
เออเป็น
เออ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
ยัง
เอาแจกฟรีครับสบู่แจกฟรีแต่ว่ามีจำนวนจำกัด
แจกฟรีคนละหนึ่งก้อน
จ้ะ
อ่าแจกฟรี
สบู่อิงออน
ครับผมขนาดทดลองใช้
เอออ่ะ เฮ็ดจังใดมันสิ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอ่อ
อ่าอ่าอ่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดินไปตรงนั้นเลยเดินไปตรงนั้นแล้วแจกทั้งสองฝั่งในไส้ทำไมเกาซ้ำนันเด้อแต่เรามีจำหน่ายขายนะครับสามก้อนใหญ่บวกสามก้อนเล็กเซตนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เรามาฝากท่านเพียงหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยคนเท่านั้นครับในราคาเพียงแค่
เออ
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยแล้วจ้ะ
หมดแล้วหมดเลย
เอออ่ะหมดหรือยังพี่โมหมดหรือยังหนึ่งร้อยชุด ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ไม่มากเราว่างหัวแตกได้ยังย่นไปได้ก้อนแข็งพอสมควรอยู่เป็นสบู่สมุนไพรขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
พ่อมอดยาไม่หลาเด้อจ้า
เอิ้นพ่อมอดใช่ไหมพ่อมอดนี่ก็งวกขึ้นกันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อ่านะครับพี่น้องครับ
ไปเลยจ้า ผู้บ่าวคนแรกนั้นแทบอกหัก เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บาดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไป ยก บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขหันมาออกโตกาไอ้มีคนใหม่แต่บ่งามกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวดี ง่ายทองปังงางบ้านผู้กองนานหมอ ลำใจถึกไอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นถึงใดละน้อบัดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณดี อายละปิดปากกังอย่างนี้โอ้ ยน้องจ้า ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอ ลำใจถึกไอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณดี ไอ้ละปิดปากกังอย่างนี้โอ้ ยน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจแท้นอ
บ่าวคนแรกนะครับอุ้งอิงออกแรง
อ่า โอ้ยออกนานแล้ว
เอา
เอาขอประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการผู้จัดงานเนาะ
เออ
อ่ะถ้าท่าน
ถ้าเกิดว่า